สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่อุดรธานี ซึ่งที่นี่เป็นบ้านเกิดของอุ้มเองนะคะ อุ้มเกิดแล้วก็โตที่นี่ค่ะที่อุดรค่ะ ซึ่งอุ้มไม่ได้กลับบ้านมา สอง ปีแล้วเนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิดนะคะ มีโอกาสว่างแล้วก็เลยได้กลับมาบ้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้อุ้มจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ ที่อุดรว่าสมัยที่อุ้มอยู่ที่เนี่ย อุ้มไปที่ไหนบ่อยๆบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สตรีราชินูทิศนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อุ้มเคยเรียนช่วงมัธยมของอุ้มเอง ตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกอุ้มเรียนที่นี่แหละค่ะ เอ๊ะ เราไม่ได้กลับโรงเรียนมาหกปีได้แล้วอ่ะ นานมาก ไม่รู้ว่าตอนนี้โรงเรียนเป็นไงบ้างนะคะ คิดถึงมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตั้งแต่จบไปโรงเรียนมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง โอ้โห แค่มาตรงนี้ก็เปลี่ยนแปลงแล้วอ่ะ แต่ก่อนยังไม่มีไอ้นี่เลย <laughs> หลังคา คือถ้าจะแบบมันยืนรออะไรเงี้ย ตรงนี้ไม่มีร่มนะคะ ยินดีต้อนรับ โอ้โห ที่เขาบอกว่าถ้าเราจบไปแล้วโรงเรียนจะเจริญขึ้นอ่ะ มันคือเรื่องจริงแล้วแหละ นี่ โดมใหญ่มาก คือปกติแล้วอ่ะจะเข้าแถวกันตรงนี้ค่ะ เข้าแถวหน้าเสาธงตรงนี้ทุกเช้า แล้วแต่ก่อนคือร้อนมาก เพราะไม่มีหลังคาอะไรแบบนี้เลย ตอนนี้ก็คือไฮโซมาก ไม่ต้องตากแดดกันอีกต่อไป ทุกเช้านะคะทุกคน นักเรียนจะต้องมาเข้าแถวเคารพธงชาติที่นี่ ซึ่งแบบถ้าตอนที่สมัยที่อุ้มเรียนนะ ยังไม่มีโดมนี้คือแดดร้อนมาก อุ้มก็เลยแก้ไขปัญหาด้วยการที่มาสาย ก็คือไม่ได้มาเข้าแถวเลย มีรุ่นน้องที่โรงเรียนนะคะ มาบอกอุ้มว่าที่โรงเรียนอ่ะมีรูปอุ้มติดไว้ด้วย ซึ่งอุ้มเพิ่งจะรู้เลยว่า เออ โรงเรียนติดรูปอุ้มไว้ด้วยก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นรูปอะไร อุ้มยังไม่เคยเห็นเลยเหมือนกัน นี่น้องบอกว่าอยู่ตรงแถวแถวนี้ อยู่นี่ นี่ไง ศักดิ์ศรีไพรไพรถนอมไว้เชิดชู ดังดุจราชินูทิศ งามเกริกเกรียงไกรศิษย์เก่าคนเก่ง <laughs> ดีใจอ่ะ ไม่คิดว่าแบบว่าเออจะมีแบบคนจำได้ เออดีใจมาก ดีใจจริง นี่เราก็มีพี่ฝนด้วยนะคะ ฝนธนาสุนทร ซึ่งเล่นเรื่องส้มปลาน้อยกับอุ้มด้วย พี่ฝนก็เป็นศิษย์เก่าของราชินูเหมือนกันค่ะ แล้วก็นี่ แตงไทย เพื่อนอุ้มเองนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่คบกันแล้ว ล้อเล่นทุกวันยังเป็นเพื่อนกันอยู่ยังคบกันอยู่เลยแต่ว่าไม่ได้เจอนานมากแตงไทยประกวด เอ เอฟ มานะคะนี่ เจนนี่เจนนิเฟอร์แล้วก็นี่พี่จิ๋วจิ๋วพี่จิ๋วจิ๋วอุ้มเคยร่วมงานกับพี่จิ๋วจิ๋วตอนเรื่องทุ่งเสน่หา เป็นศิษย์เก่า ร.น.เหมือนกันค่ะเฮ้ยศิษย์เก่าโรงเรียนนี้นี่หน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยขอถ่ายตรงบันไดนี้ได้ปะ ได้ถ่ายรูปให้หน่อย คือเหมือนแบบอาคารเนี้ยเป็นอาคารที่เหมือนแบบว่ามาเรียนบ่อย เออคือก็คือทุกคนมันก็จะเวียนเวียนเรียนอยู่ในนี้แหละแล้วก็ ขึ้นลงบ่อยชอบบันไดนี้สวยดี ตอนนี้คือพอมาโรงเรียนแล้วตื่นเต้นอ่ะไม่ได้มาโรงเรียนนานมากแล้วแบบ มันเหมือนแบบอยากถ่ายรูปทุกจุดเลย คิดถึงเลยอ่ะคิดถึงบรรยากาศสมัยเรียนมาก แถวๆนี้นะคะจะเป็นโซนที่แบบห้องปกครองห้องของอาจารย์อะไรเงี้ยจะอยู่แถวนี้หมดเลยซึ่งอุ้มไม่ค่อยได้เฉียดแถวนี้หรอกแต่แม่เฉียดบ่อย <laughs> เพราะว่าตอน สมัยที่อุ้มเรียนอ่ะคืออุ้มติดนิสัยมาสายมาจากเฮียอุ้มเองค่ะเฮียเป็นคนที่ชอบให้อุ้มมาสายก็เลยติดมา
ตัดทิ้ง
<laughs> แล้วทีเนี้ยพอช่วงที่จะจบม หกอ่ะพอไม่ได้เข้าแถวเลยอ่ะก็เลยโดนหักคะแนนจิตวิสัยไปเยอะมากแบบติดลบเป็นร้อยอ่ะเพราะไม่ได้เข้าแถวเลยจริงๆ ก็อย่าเลียนแบบนะคะก็มาเข้าแถวเถอะจะได้แบบพูดคุยกับเพื่อนๆได้ลอกการบ้านช่วงเช้า ตรงนี้คือกำแพงหลังโรงเรียนนะคะคือปกติแล้วอ่ะถ้าสมมติว่าเด็กมาสายอย่างเงี้ยจะโดนทำโทษคือจะแบบต้องเข้าแถวสำหรับเด็กมาสายแล้วก็จะโดนตรวจผมคือสมัยนั้นอะโรงเรียนยังไว้ผมยาวไม่ได้แล้วแบบช่วงม.ปลายอะไรเงี้ยอุ้มก็ไม่อยากโดนตัดผมไงเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการปีนเข้าโรงเรียนซึ่งตอนแรกอ่ะจะมีต้นไม้อยู่แถวๆนี้ถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันคือตรงนี้เลยค่ะทุกคนตรงเนี้ยแต่ว่าต้นไม้ต้นนั้นคือโดนตัดทิ้งไปแล้วนะคะต้นไม้มันจะเป็นรูปร่างแบบอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นตัว วาย คือมันจะง่ายต่อการปีนแล้วมันจะแบบพอดีอ่ะแล้วก็ก้าวขึ้นไปโยนกระเป๋าเข้าไปก่อนแล้วก็ก้าวขึ้นไปเลยนี่จริงๆถือว่า อุ้มเป็นเด็กดีนะปกติคนอื่นเขาจะปีนออกแต่นี่ปีนเข้า แล้วคือตอนนั้นอ่ะแม่ก็จะอายมากไม่กล้ามาส่งไปโรงเรียนเพราะว่าแม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วจอดให้อุ้มตรงนี้แล้วอุ้มก็ถึงจะปีนเข้าเลยที่แม่ต้องแบบเหมือนแบบคอยคอยดูให้ด้วย
ดูต้นทาง
<laughs> ดูต้นทางให้ แม่หลังจากนั้นแม่ก็เลยไม่มาส่งอีกเลยอะค่ะเป็นป๊าป๊ามาส่งแทน ตอนนี้เรามาแวะกินข้าวกันนะคะ อันนี้คือข้าวเปียกเส้นนะคะ ที่อุดรอาจจะเรียกกันว่าข้าวเปียกเส้น ถ้าที่กรุงเทพเหมือนจะเรียกว่าก๋วยจั๊บยวนนะ แต่อุ้มรู้สึกว่าที่อุดรกับที่กรุงเทพอะมันไม่เหมือนกัน คือไม่ว่าจะเป็นตัวเส้นตัวซุปเองอะเออไม่เหมือน อยากให้ทุกคนได้มาลองนะคะ ที่อุดรแบบอร่อยจริง แล้วก็เป็นแกงเส้น ไม่แน่ใจว่าที่อื่นเรียกว่าอะไร แต่จะเป็นเหมือนกับเป็นวุ้นเส้นต้มแล้วก็แบบใส่ไก่ฉีกอะไรเงี้ย อันนี้อุ้มชอบมากอร่อยนี่ค่ะ อันนี้ก็ชอบมาก ข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ อร่อยมาก หากินยากเหมือนกันที่อื่นอ่ะ ขนมปังยวนค่ะ อันนี้ก็ชอบมากเหมือนกัน เหมือนจะเป็นขนมปังทาเนยแล้วก็แบบใส่ไส้หมูยอใส่ไส้กุนเชียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอันนี้เป็นน้ำจิ้มเขา หอมอ่ะ ส่วนอันนี้ อันนี้ก็ของโปรดไข่กระทะปุปะเอ้ยไข่กระทะปะปุ ซึ่งแบบจริงๆอาหารพวกนี้แทบจะเรียกได้ว่าเป็นแบบอาหารประจำชาติอุดรเลยก็ว่าได้นะ ใครมาอุดรก็ลองมาแวะทานเมนูพวกนี้ดูนะคะ อุ้ม recommend มากๆ อร่อยมาก เที่ยงนะคะ ไปส้มปลาน้อยเต็มเลยค่ะทุกคน ที่นี่นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนนะคะ อยู่ติดกับศาลเจ้าปู่ย่าเลยค่ะ คือที่จังหวัดอุดรเนี่ยจะมีคนไทยเชื้อสายจีนอยู่เยอะมากค่ะ แล้วก็ที่นี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนเล่าประวัติความเป็นมาของจังหวัดอุดรตั้งแต่เริ่มสร้างเมืองอุดรขึ้นมาค่ะ ที่นี่แบบตกแต่งสวยมากๆ แล้วก็จะมีแบบปลาคาร์ฟให้อาหารปลาคาร์ฟได้ค่ะ เราได้ขวดนมมาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเปิด
เอ้ย
ไม่ใช่ นี่ของปลานะ เขาบอกว่าปลาคาร์ฟอะเป็นปลามีมารยาทด้วยนะ เพราะว่าปลาคาร์ฟ โอ้ยโอเค เขาหิวแหละ โอ๊ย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 เราทำให้เขาแย่งกันวะเนี่ย หมดแล้วอ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีนะคะ อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดอุดรของเราเลยนะคะ เวลาที่อุ้มกลับบ้านมาเนี่ย อุ้มก็จะมาขอพรที่นี่ หรือว่าตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย อุ้มก็จะมาที่นี่เป็นประจำค่ะ
ซึ่งทางศาลเจ้าปู่ย่าเนี่ยจะมีขบวนแห่พวกเชิดสิงโต เชิดมังกร เองกออะไรประมาณนี้ เดินรอบเมืองอุดรทุกๆปีแล้วขบวนยาวมาก และตอนเด็กๆอุ้มก็เคยไปร่วมเดินด้วย เดี๋ยวแปะรูปให้ดูนะคะ
เราจะไปซื้อกัน เราไม่ได้กินมาสองปีแล้ว อร่อยอ่ะ มันหยุดกินไม่ได้ และที่นี่คือสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะคะ อยากจะวิ่งอยากจะออกกำลังกายก็คือมาที่เนี่ยคือใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีนี่ ไหบันเชียง แล้วก็จะมีอีกที่อีกจุดคือแบบตรงเป็ด ที่เราเปิดคลิปไปนะคะ นั่นคือเหมือนแบบคือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มาถ่ายรูปกับเป็ดอ่ะเหมือนไม่ได้มาถึงอุดรเพราะเหมือนเป็นเป็นอะไรเป็นมาสคอตประจำจังหวัดไปแล้วอะเออแล้วเป็ดอ่ะที่เนี่ยคือเขาแบบจะแต่งตัวเป็ดด้วยนะ ตามเทศกาลแบบวันคริสต์มาสหรือแบบแต่งเป็นกัปตันอเมริกาก็มีค่ะ ถ้าใครมาช่วงเทศกาลอาจจะได้เจอน้องเป็ดที่แบบเปลี่ยนไป เอ้าสวัสดีค่ะ เขาไม่ได้ว่า เขาเป่าแคนอยู่ แต่แคนมันหัก เลอะเทอะแล้วเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าสะพานปลานะคะ เป็นจุดที่คนจะมาให้อาหารปลากันนี่ เราซื้อมาขนมปังมาให้ปลา ปลาเยอะมาก แต่นกเยอะกว่า อ้าวข้างล่างมีกังหันไปฝั่งนู้นไหม การจราจรแออัดนิดหน่อยระแวงอ่ะ จ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่กรมหลวงประจักษ์นะคะ ซึ่งกรมหลวงประจักษ์เนี่ยท่านเป็นคนที่สร้างเมืองอุดรขึ้นมานะคะ แล้วก็ชาวอุดรเนี่ยจะเคารพนับถือท่านมากๆนะคะ ดูได้จากจำนวนคนที่มาไหว้นะคะ คือจะมีคนที่มาไหว้ท่านอยู่เรื่อยๆ มาไหว้มาขอพรเป็นเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอะไรแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ท่านกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ยูดีทาวน์ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง signature ของอุดรนะคะ จะเป็นแบบที่เดินเล่นที่กินข้าวมีร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยมีของขายตอนสมัยที่อุ้มอยู่มัธยมอะอุ้มมาเดินกับคุณแม่บ่อยมาก ไว้แบบเดินเล่นตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้ช่วงเย็นๆ และแล้วนี่ก็หมดไปแล้วนะคะกับหนึ่งวันที่เรา ทัวร์ทั่วอุดรนะคะ คือไม่พอไม่ได้กลับบ้านมาหลาย ๆ ปีแล้วแบบกลับมาแล้วรู้สึกแบบอบอุ่นมากเพราะแดดร้อนเฮ้ ไม่ใช่คือเหมือนแบบพอกลับมาเราก็คิดถึงตอนสมัยที่แบบยังอยู่อุดรคิดถึงสมัยเรียนอะไรเงี้ยพอแบบได้เดินผ่านหรือว่าได้แบบขับรถผ่านรู้สึกแบบเออภาพมันเก่าๆมันก็กลับมาเนาะก็คิดถึงบ้านรู้สึกแบบเอออบอุ่นที่ได้กลับบ้าน ก็ดีใจที่แบบได้กลับอุดรสักที ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวอุดรก็มาตามจุดที่อุ้มแนะนำไปก็ได้นะ ก็ เป็นอะไรที่เป็นค่อนข้างที่เป็น signature ของอุดรนะคะก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ <laughs> เขินอะเดี๋ยว <laughs> จะพูดแล้วเขิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าชอบกันแล้วก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็โอเค ไปแล้วนะคะ เอ้ยเดี๋ยวดีบอกว่าถ้าเกิดว่าชอบไม่ชอบอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ หรือว่าอยากให้ทำอะไรอยากเห็นอุ้มทำอะไรในคลิปต่อๆไปก็บอกกันได้นะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว